สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเรานะคะ NoonJuu Together กลับมาอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมารีวิวโรงแรมที่เราไปเที่ยวที่พัทยากันค่ะ ซึ่งอันนี้เรามาเที่ยวกัน2 วัน 1 คืนนะคะ โดยใช้สิทธิ์ของโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งค่ะ โรงแรมนี้ชื่อว่า Ana Anan Resort and Villas Pattaya นะคะ อยู่ที่จังหวัดชลบุรีนี่เองค่ะ นี่ค่ะ พอมาถึงนะคะ ก็จอดรถให้เรียบร้อย แล้วก็ลงมาเช็คอินนะคะ เหมือนตรงเช็คอินเนี่ยมันจะอยู่ชั้นล่างนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่พนักงานคอยบอกค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เราจองผ่านแอปมาเขาก็จะให้เราเปิดแอป Amazing Thailand นะคะ แล้วก็มีสแกนหน้าด้วยค่ะ ถ่ายรูปอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ลงชื่ออะไรให้เรียบร้อย เช็คอินเรียบร้อยก็นี่ค่ะ มี welcome drink ด้วยค่ะ แต่ว่า welcome drink ที่นี่เป็นไอศครีมนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นแบบร้อนเนาะเขาก็คงแบบให้ไอติมมากินนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโถงล็อบบี้ค่ะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ แป๊บเดียวก็คือเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ ไม่ยุ่งยากค่ะ คือแอปก็คือเปิดใช้ได้ปกตินะคะ นี่ค่ะ เรามาเที่ยวจังหวัดชลบุรีกันค่ะ แล้วก็มารีวิวที่พักให้เพื่อนๆดูกันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ ก็ได้คีย์การ์ดแล้วนะคะ ตอนที่เช็คอินเนี่ยเขาก็บอกว่าตรงมินิบาร์ในห้องอ่ะสามารถทานได้หมดเลยนะคะ เราก็จะไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะ ห้องเราอยู่ชั้น 6 นะคะ ขึ้นไปแล้วค่ะ ก็ลิฟต์ก็จะมีหลายตัวนะคะ ก็เลือกใช้ซ้ายขวาได้เลยค่ะ ข้างล่างก็จะมีสระว่ายน้ำมีอะไรเดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราพาไปดูห้องก่อน โรงแรมใหญ่มากเลยค่ะ คืออันนี้เราใช้สิทธิ์เที่ยวไทยคนละครึ่งใช่ไหมคะ ก็ถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยก็จะได้ลดอยู่ 50% นะคะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะได้ลดอยู่ 40% ตามขั้นตอนเขาแหละ นี่ค่ะ ก็เข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาเนี่ย คือห้องก็คือแบบว่าเป็นสัดส่วนชัดเจนมากๆค่ะ เข้ามาขวามือเมื่อกี้คือห้องน้ำนะคะ อันนี้คือเข้ามาข้างในเนี่ยเป็นโถงห้องนอนแล้วก็ห้องนั่งเล่นนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูตรงนี้ก่อนเนาะ เตียงก็คือนิ่มมากค่ะ แบบนิ่มมากแบบว่าดูดวิญญาณไปเลย แล้วก็ทีวีโทรศัพท์อะไรพวกนี้ค่ะ ก็มีติดห้องแล้วก็ใช้ได้ปกตินะคะ ทีวีก็เป็นสมาร์ททีวี แล้วก็มีโซฟา มีโต๊ะเอาไว้ทานขนมทานอาหารนะคะ นี่ค่ะ ทานได้ข้างนอกก็มีระเบียงนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านนอกเนาะ นี่ค่ะ รอคุณผู้ชายเขาเปิดม่านแป๊บหนึ่งนี่ของเขิงอะไรก็ยังไม่วางนะคะ ก็เปิดห้องก่อนค่ะ มาดูถ่ายรีวิวให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ นี่เราก็จะไปดูด้านนอกกันนะคะ ห้องก็คือกว้างขวางเลยค่ะ แล้วก็ห้องนี้เราจองมาในห้องของแบบซีวิวนะคะ ซึ่งราคาที่เราจองได้ในวันนี้นะคะ ผ่านโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่ง เราได้อยู่ที่ราคาประมาณ 2,200 บาทค่ะ ห้องมันกว้างมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ คือห้องนอน แล้วก็เดี๋ยวเราพามาดูห้องน้ำ ห้องน้ำกว้างมากค่ะ คือเหมือนจะเป็นห้องนอนอีกห้องนึงได้เลย นี่ค่ะ ก็มีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ น้ำร้อนน้ำเย็นปกติค่ะ ผ้าเช็ดตัว แล้วก็อ่างล้างหน้านะคะ ก็มีก๊อกน้ำร้อนน้ำเย็นเลือกได้เลยนะคะ แชมพูยาสระผมไดร์เป่าผมอะไรคือเขาใส่ไว้ให้ในถุงนี้เรียบร้อยนะคะ สะอาดสะอ้านค่ะ เรียบร้อยมากๆนะคะ ส่วนใครไม่อยากอาบที่อ่างอาบน้ำก็มี shower ให้นะคะ นี่ก็เป็นชักโครกปกติเนาะเป็นห้องน้ำปกติก็คือรวมทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ใหญ่มากค่ะ กว้างมาก นี่เดี๋ยวเราก็ออกประตูซ้าย <laughs> ซ้ายตรงนี้ก็เหมือนทะลุกันได้หมดเลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นที่วางของแบบชุดอาบน้ำหรือว่าร่มหรือว่ารองเท้ากระเป๋าอะไรของโรงแรมเขามีให้หมดเลยนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้ได้เลยค่ะ ก็มี slipper มีรองเท้าที่ใส่ลงไปเดินข้างล่างได้ด้วยนะคะ นี่แล้วก็ครบหมดทุกอย่างเลยค่ะ เยอะมากๆของใช้ในนี้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นโซนมินิบาร์นะคะ ก็มีขนมมีถั่วชากาแฟมีน้ำให้4ขวดนะคะ แล้วก็มาดูน้ำในตู้เย็นค่ะ เขาบอกว่าทานได้เลยนะคะ อันนี้ไม่ได้คิดเงินเพิ่มหรือว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมเลยที่เขาวางไว้ให้นี่คือทานได้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ นี่ ก็เป็นโรงแรมนี้ แล้วเขาก็แจ้งว่าตอน2ทุ่มเนี่ย เดี๋ยวเขาจะมีควงกระบองรอบกองไฟให้ดูนะคะ นี่ค่ะสระน้ำอยู่ด้านล่างนะคะ อยู่ฝั่งนี้ค่ะ นี่ก็เป็นวิวซีวิวทะเลก็เห็นด้านข้างนะคะ ประมาณนี้ มาเที่ยวก็รู้สึกสดชื่นมากๆเลยค่ะ fresh มาก นี่พื้นที่โรงแรมคือใหญ่มากนะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่สีเขียวค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะ มีต้นไม้มีหญ้า แล้วก็จริงๆอ่ะเราอยากถ่ายตรงสระว่ายน้ำมาให้ดูนะคะ มันจะมีสไลเดอร์ด้วย แต่ว่าคนเล่นน้ำอยู่ตอนที่เราไปอะค่ะ มันค่อนข้างเยอะเลยทั้งชาวไทยชาวต่างชาติทั้งเด็กอะไรเงี้ยค่ะ เล่นน้ำกันเยอะมาก เราก็เลยจะไปถ่ายตรงชายหาดมาให้ดูก่อนนะคะ ก็เป็นทางเชื่อมไปชายหาดเลยค่ะ มันก็จะมีแบบเหมือนเป็นคาเฟ่นะคะเนี่ยค่ะ เป็นร้านสีชมพูเนี่ยค่ะ ก็เป็นคาเฟ่ที่อยู่โซนด้านหลังของโรงแรมนะคะ ก็ไปนั่งทานได้นะคะ เขาก็เปิดทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ เหมือนตอนกลางคืนเขาก็เปิดนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นภาพรวมโรงแรมค่ะ ตึกนี่ค่ะ ตึกสีดำๆนี่นะคะ แล้วก็เป็นตึกที่แหลมๆมีหลังคา ตึกพวกนี้ค่ะ ก็คือเป็นพื้นที่ของโรงแรมทั้งหมดนะคะ ใหญ่มากค่ะ แล้วก็มีโซนที่เป็นวิลล่าด้วยนะคะ แต่เราพักตรงโซนตึกนะคะ ตึกสีดำๆเมื่อกี้ค่ะ นี่คุณผู้ชายเขาก็ไปถ่ายรูปทะเล แล้วก็ไปถ่ายวิว คือเงียบสงบมากค่ะ แบบมันเงียบสงบมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีเก้าอี้อะไรให้เรานั่งชิล คนก็ไปเดินเล่น พอกลับขึ้นมาบนห้องนะคะ ก็แบบเหนื่อยแล้วขึ้นมาบนห้อง นี่ค่ะ เขาก็เอาขนมมาวางไว้ให้เรานะคะ บนหัวเตียงค่ะ น่ารักมากเลย ก็เป็นขนมแบบของทางโรงแรมแบบเหมือนเป็น Good Night Snack ให้อะไรประมาณนี้ค่ะ นี่ก็ค่ำมืดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ซึ่งอันนี้เราก็จะมารอดูกับควงกระบองไฟนะคะ เขาเรียกว่าอะไรสักอย่างหนึ่งที่โรงแรมเขาจัดโชว์ให้นะคะ ประมาณ2ทุ่มเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีพนักงานคอยมาเล่นไฟให้เราดูตรงลานก่อนที่จะถึงทะเลเมื่อกี้ค่ะ ตรงหญ้าสีเขียวๆที่มีร้านอาหารสีชมพูเมื่อกี้เนาะ นี่ค่ะ ควงกระบองไฟ อันนี้ก็คือเป็นบริการฟรีนะคะ ไม่ได้เก็บเงินเนาะ เราก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ ประมาณหนึ่ง ซึ่งก็โอ้สนุกสนานมากเลยค่ะ เด็กๆ ผู้ใหญ่ฝรั่งต่างชาติมายืนดูกันหมดเลยค่ะ ของทางโรงแรมเขาก็แจ้งทุกคนแหละค่ะว่ามีโชว์นะ ทุกคนก็มารอดู แล้วก็ผ่านไปอีกหนึ่งคืนนะคะ เรามาดูตอนเช้ากันค่ะ อันนี้ก็เป็น morning นะคะ ลงมาก็คือตอนนี้คือเงียบสงบแล้วค่ะสระว่ายน้ำสไลเดอร์ตรงนี้ค่ะ มันจะมีสไลเดอร์มีห่วงให้เล่นนะคะ ซึ่งทุกคนก็ลงมาทานอาหารเช้าค่ะ แต่เราจะไปเล่นน้ำก่อนนะคะ เล่นน้ำสระเนี่ยค่ะ มันจะมี2ชั้นนะคะ อย่างข้างล่างค่ะเขาจะติดกับ ตรงส่วนที่ทานอาหารเช้านะคะ เราก็จะเขินนิดนึงค่ะ เราจะขึ้นมาเล่นชั้นบนกันนะคะ มี2ชั้นค่ะ แบบใหญ่มากสระยาวมากเลยค่ะ นี่เราก็ขึ้นมาเล่นบนชั้น2นะคะ ซึ่งซ้ายมือเนี่ยเป็นตึกที่เราพักเมื่อกี้นะคะ ห้องก็จะเห็นวิวสระว่ายน้ำเห็นทะเลนะคะ แล้วก็ด้านล่างเป็นห้องอาหารนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมาเล่นน้ำกันตรงนี้นะคะ ออกกำลังกายยามเช้าค่ะ ตอนนี้ที่มาเล่นประมาณ7โมงนะคะ พระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะ ก็ยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ค่ะ ตอนที่เรามาเล่นนี่ก็ ไม่มีใครมาเล่นกับเราเลยค่ะ ทุกคนก็ไปทานอาหารเช้าอยู่หรือว่ายังพักผ่อนอยู่นะคะ นี่ค่ะ ตึกก็คือสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ ยาวมาก นี่เราก็ถ่ายบรรยากาศตอนเช้ามาให้ดูนะคะ ซึ่งจริงๆสระว่ายน้ำเนี่ยค่ะ ฝั่งที่หันออกไปทะเลค่ะ มันจะเป็นแบบกระจกด้วยนะคะ ถ้าถ่ายจากข้างล่างอาจจะเห็นคนเล่นน้ำอยู่เนาะ นี่อันนี้ก็ มีคิดขับให้ด้วยนะคะ อยู่ใต้ตึกของสระว่ายน้ำเนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นโซนเดียวกันเลยข้างล่างก็จะเป็นคิดขับมีฟิตเนสนะคะ เนี่ยใครมีเด็กเล็กๆมาด้วยก็มาเล่นในนี้ได้นะคะ แก้เหงาแก้เบื่อของเด็กๆเนาะ มีกิจกรรมเยอะเลยค่ะในนี้ อันนี้ก็เช้าอยู่เนาะ ยังไม่ค่อยมีคนมาค่ะ ตอนนี้ก็เป็นฟิตเนสนะคะ ก็อยู่ข้างๆกันเลยค่ะ อยู่ใต้ชั้นตึกว่ายน้ำเหมือนกันนะคะ ก็มีคนมาใช้บริการอยู่ค่ะ ประมาณคน2คนนี่เขาก็มาเดินมาวิ่งกันนะคะ คุณผู้ชายเขาก็ ทำเป็นยกเล่นค่ะ อันนี้คือเราไปเปลี่ยนชุดจากการว่ายน้ำมาแล้วนะคะ ว่ายน้ำเสร็จแล้ว แล้วก็ขึ้นไปเปลี่ยนชุด แล้วก็ลงมาจะมาทานอาหารแหละ แต่ก็มาแวะตรงนี้ก่อน แล้วก็มาทานอาหารเช้ากันค่ะ อาหารเช้าที่นี่เยอะมากค่ะ แบบเยอะมากๆ แบบเดี๋ยวเราจะพาไปดูแต่ละ station นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น station ไข่ค่ะ คือแบบอยากได้แบบไหนบอกเขาได้หมดเลย ซึ่งนอกจากเมนูไข่ดาวไข่ต้มไข่ทอดหรือออมเล็ตที่เขาทำไว้ให้แล้วนะคะ ก็ยังมีเมนูที่สามารถสั่งได้ค่ะ พวกไข่กระทะ พวก ต่างๆค่ะ คือเมนูที่เกี่ยวกับไข่คือบอกเขาได้เลยนะคะ เขาก็สามารถทำให้ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เบคอนก็คือตัก station ไข่เมื่อกี้นะคะ แฮมเบคอนต่างๆ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นอาหารต่างชาตินะคะ อาหารแบบ ยุโรปหรืออะไรประมาณนี้นะคะ มีหมดอะค่ะ เดี๋ยวมีอาหารตะวันตก แล้วก็มีอาหารเอเชีย มีอาหารญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย มีบาร์สลัดเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูเนาะ พวกสปาเกตตี้ไส้กรอกอะไรพวกนี้ค่ะ มีหมดค่ะ อาหารไทยก็จะอยู่โซนข้างนอกหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูเนาะนี่ค่ะ แล้วก็พยายามเปิดให้ดูทีนิดทีละหน่อยนะคะ ตอนที่เรามาทานนี่ก็ค่อนข้างสายนะคะ เพราะว่าเรามัวแต่ไปเล่นน้ำแล้วก็เดินชมรอบๆนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นแบบพวกอาหารญี่ปุ่น มีซูชิ มีซุปมิโซะ แล้วก็เป็นบาร์สลัด มีชีส มีอะไรให้ผสมเองได้เลยค่ะ ก็มีแบบ มีถาดมีอะไรให้นะคะ ต่างๆ หรือว่าจะเอาที่เขาแบบว่าผสมไว้ให้แล้ว บาร์ผลไม้ นี่อาหารสุขภาพมากๆเลยค่ะ มีชีส มีอะไร คือถ้าหมดเนี่ยเขาก็เตรียม station ใหม่ให้เลยนะคะ อันเนี้ยค่ะ เขากำลังจะเอาของใหม่มาลงนะคะ แตงโมอะไรต่างๆค่ะ เยอะไปหมดเลยค่ะ ก็เป็นน้ำสลัดเลือกสรรได้เลยนะคะ อันนี้เป็นโซนข้างในอยู่นะคะ อันนี้คือใต้ตึก แล้วมันจะมีโซนข้างนอกอีกนะคะ อาหารสำหรับเด็กก็มีค่ะ ซีเรียล นมต่างๆ ขนมปัง แซนด์วิช นี่เยอะไปหมดเลยค่ะ นี่พาเพื่อนๆมาดูนะคะ อาหารเช้าที่นี่เยอะมาก อันนี้ก็เป็นโซนขนมปังค่ะ แพนเค้ก วาฟเฟิล คอฟเฟิล มีหมดนะคะ นี่โดนัทก็มีแบบนี้นะคะ ทำมาแล้วก็ห้อยแบบนี้นะคะ หยิบได้เลยนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ ขนมเขา เราก็เดินมาถ่ายก่อนนะคะ เรายังไม่ได้เลือกเลยค่ะ ว่าเราจะกินอะไร แค่เดินไปเรื่อยค่ะ มันเยอะมากจะเลือกไม่ถูกเลยค่ะ คนก็มาทานกันเยอะแล้วนะคะ ที่นั่งก็จะอยู่ตรงข้างในแล้วก็มีข้างนอก เขาจะถามนะคะว่าตอนที่เราเดินเข้ามาเราแบบจะนั่งข้างในหรือข้างนอก เขาจะได้ดูโซนให้แบบพนักงานก็บริการดีค่ะ นี่ก็เป็นโซนน้ำ นี่เรามาข้างนอกแล้วค่ะ ข้างนอกเนี่ยก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นบาร์ข้าวต้มค่ะ มีบาร์ก๋วยเตี๋ยว มีบาร์แบบข้าวขาหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบข้าวหมูแดงอะไรอย่างเงี้ย มีนะคะ แล้วแต่น่าจะเป็นแล้วแต่วัน แต่วันที่เราไปเนี่ย มีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ข้าวหมูแดงอะไรพวกเนี้ยค่ะ แล้วก็ข้าวราดแกงเนี่ยค่ะ อยู่ตามซุ้มเนี่ยค่ะ เยอะมาก แล้วก็เปิดมาให้ดูเท่าที่เปิดได้นะคะ พวกอันนี้ก็เป็นอาหารไทย ข้าวผัดเส้น ผัดผักต่างๆ มีข้าวเหนียวหมูปิ้งด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูค่ะ อันนี้ก็เป็นพวกแกงค่ะ แกงเขียวหวานหมู แกงเขียวหวานไก่อะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้ม มันก็มีทั้งอาหารที่แบบมีรสเผ็ดแล้วก็รสจืดเนาะ เพราะว่าคนเราก็หลากหลายนะคะ นี่ข้าวเหนียวหมูปิ้งไก่ปิ้งก็มีมาแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็มีปลาท่องโกด้วยนะคะ นี่เขาก็ทอดแบบสดๆให้เราเห็นแบบนี้แหละค่ะ ส่วนของปิ้งเขาน่าจะปิ้งที่อื่นนะคะ พอหมดเขาก็ยกมาเติมให้ใหม่นะคะ นี่ค่ะปลาท่องโกก็คือแบบ เยอะแบบนี้เลยค่ะ ทอดเท่าไหร่ก็ไม่พอค่ะ คนก็มารอตลอด ตรงนี้ก็เป็น station แบบเหมือนกาแฟโบราณ ชาโบราณ ส่วนใครกินกาแฟสดเนี่ยมันจะมีอยู่ข้างในนะคะ เมื่อกี้เราไม่ได้ถ่าย เดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ดูตอนทีหลังนี่ค่ะ เราเดินย้อนกลับไปค่ะ ตรงนี้ก็จะมีเครื่องทำกาแฟอยู่ประมาณแบบ 3-4 เครื่องเลยค่ะ คนก็คือรอกดกาแฟตลอดนะคะ นี่ก็เป็นอาหารที่เราได้มาวันนี้นะ ก็ ง่ายๆค่ะ ก็แบบว่ากินแบบค่อยๆกินนะคะ อาหารมีเยอะมากๆเลยค่ะ ค่อยๆกินนะคะ ขนาดเรามากิน 9 โมงอาหารก็ยังเยอะอยู่นะคะ แบบเขาเติมตลอดค่ะ น้ำชากาแฟอะไรก็คือแบบ มีเยอะตลอด พนักงานก็บริการดีมากๆเลยค่ะ จะกินอะไรจะเอาอะไรก็คือบอกเขาได้เลยนะคะ นี่คุณผู้ชายเขาก็กินโชว์หนึ่งกลุ่มค่ะ กินค่อยๆกินไปเรื่อยๆค่ะ เวียนไปเรื่อยๆ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ช่วงนี้ค่ะ โครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งยังมีอยู่นะคะ ยังใช้ได้อยู่ก็ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ